กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกท่านครับชายพนมมาเด้อพี่น้องที่มันนบรบมาไหว
Okay.
คือเขาคือเก่าเด้อพี่น้อง วันนี้มีการ ปรับสภาพดินมาบอกพี่บอกน้องนะครับ อ่าปรับให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับให้พืชผลงามนะครับ จากการบอกมาของ ช่องพีอัญญาเจ็ดสิบสามช่องพีอัญญาเจ็ดสิบสามขอบคุณหลายๆเด้อพี่นะครับต้นไม้หรือว่าดอกไม้เพิ่นงามงามพี่น้องนะครับกลับไปเบิ่งที่ช่องพีอัญญาเจ็ดสิบสามเลยเด้อนะครับ อ่านเพิ่น ปลูก บักเขือดกเป็นทงๆครับมีหอดบักพริกมีหอดแตงกวาครับไปเมืองเอา อ่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาปรับสภาพดินแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ โดยใส่น้ำตาลทรายเด้อพี่น้อง โดยใส่น้ำตาลทรายนะครับ นี่ครับผมวานสะวานสะลงไปนะครับวานสะลงไปนะครับ อ่าผมใส่น้ำตาลอยู่ไปที่ประมาณหนึ่งโลนะครับ กับ ลงทุนบักเขือสามต้นครับพืชที่ปลูกไว้นาเฮือนนะครับ น้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับเพื่อปรับสภาพดินนะครับบ่ให้ดินเค็มเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เพื่อดูแลต้นบักเขือนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเริ่มเก็บบักเขือกินแล้วนะครับ ก็จะให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้นะครับก็ใส่วิธีนี้นะครับในการปรับสภาพดินเด้อพี่น้อง เอาน้ำตาลทรายนะครับบานบานลงไปนะครับให้ทั่วให้ถึงเด้อพี่น้อง นะครับ แล้วก็หดน้ำหรือว่าไผบ่หดน้ำก็รอฝนก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ครับคันพี่น้องชมแล้วนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์แบบง่ายๆแบบผู้ใดก็เฮ็ดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ